อกเลยทีนี้ ไปได้ครับเอาแล้วครับมาถึงเส้นหลังแล้วผู้สับพี่เอิร์ธเลย เดี๋ยวดูเพื่อนก่อน ดูเพื่อนก่อนครับ โอ้ผมไม่ได้กลัวอะไรครับกลัวจะไปโดนลังน้ำแข็งนะฮะ เอาครับเป็นฮอนเนอร์นะ มุมธงทางซ้ายครับ ก็ลุ้นเหมือนกันครับต้องบอกว่ามุมธงฝั่งนี้เนี่ย มีโอกาสเปิดเข้าประตูได้เลยเหมือนกันแล้วจังหวะเทคตัวเข้ามามง ไม่ถึงบอลครับ เอาครับเปิดส่งสัญญาณมีการเปลี่ยนตัวครับเอาทางด้านผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดลงมาใหม่นะ เอาครับเอฟเทคน่าจะทิ้งไพ่ใบสุดท้ายหรือเปล่านะ เนี่ย แล้วต้องดูว่า เอฟเทค จะทำประตูออกนำได้หรือเปล่าครับ แล้วอยู่ในครึ่งเวลาหลังแล้วด้วยเอาแล้วครับสปีดทันไหมโอ้สับขาหลอกไปหนึ่งดอกแล้ว แล้วโยกเข้ามา ด้านในยังมีเพื่อนครับแล้วก็เปิดยัดแล้วแตะอีกทีลงนี้มากครับพี่เบิร์ตเรียบร้อยครับโอ้โห เนี่ยครับไพ่ใบสุดท้ายแกเปิดปล่อยมาถือว่าได้เรื่องเลยครับ โอ้โห assist ครับลงมา assist ให้เพื่อนนะ โอ้ไปด้านผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดแล้วก็เป็นผู้เล่นอีกหนึ่งท่านนะน่าจะเป็นทางด้านผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าหรือเปล่าครับเป็นผู้เล่น ที่ทำประตูนะฮะ ให้ทางด้าน MTEC ออกนำ NECTEC ไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้พี่เบิร์ดก็บอกว่าออกมาตัดแล้วนะครับแต่ก็ ต้องยอมตรงนี้ต้องยอมครับลูกนี้